เรามาดูขั้นตอนการทำกบเหลาจากขวดพลาสติกกันครับ ขั้นตอนที่1หาขวดจากถังขยะแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็วัดเพื่อที่จะเจาะตามขนาดของกบเหลา วัดขนาดเท่ากบเหลาแล้วเรามาเจาะกันครับ เจาะแล้วก็ลองดูว่าแน่นหรือไม่เพื่อที่จะได้ใส่กาวร้อน หลังจากนั้นมาใส่กาวร้อนเพื่อไม่ให้เวลาเราเหลาไม่ให้หลุดง่ายๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย